ตอนนี้มีกระแสอ่านเอง แต่คำถามคือน้องจะเอาอะไรมาในเมื่อมันไม่มีข้อสอบเก่าให้ดู มันไม่เหมือน New SAT มีข้อสอบมาเป็นร้อยชุด นะครับ มีตัวอย่างมีหนังสือขายทั่วไปเยอะแยะไปหมด แต่ Digital SAT นี่ไม่มีอะไรเลย เราก็มีการวิเคราะห์ข้อสอบ นะครับว่าจะออกอะไรเช่น จะมี sentence completion จะมี social science จะมี poem จะมี fiction นะครับ แล้วก็มี natural science มี history มี graph แล้วก็มี writing พวกนี้เป็นสิ่งที่จะออกสอบ ซึ่งมาจากการสังเคราะห์ข้อมูลที่ครูสอนมาแล้วก็จากแนวที่ College Board ประกาศมา คือ reading เนี่ยเป็นหัวใจ เพราะฉะนั้นพอมาถึง SAT ที่มีการใช้ reading ปั๊บมันก็หมายถึงว่ามันต้องยิ่งเข้าใจเรื่อง reading ให้ลึกซึ้งเข้าไปอีก ซึ่งครูฮ้วงเนี่ยถนัด reading มาตลอดเวลา เราอยากจะบอกว่ารีบมาเรียนกับเรา นะครับ ในรอบแรกมีนาคมผมเชื่อว่าเด็กแคมปัสนี่นะครับ จะสามารถทำ1,400ได้อย่างน้อยก็ครึ่งห้อง